สวัสดีครับ ผมในนามของ KamikazeGMBP นะฮะร้านขายของแต่งแท้รถเบนซ์นะครับ วันนี้ผมมีความยินดีที่จะนำเสนอสินค้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชุดกระจัง Panamericana นะฮะ ตรงรุ่น GLE ห้าสิบสาม AMG นะครับ สามารถใส่ในตัว GLE สามร้อย ดี AMG ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาในชุดนะฮะก็คือจะมีชุดกระจังนะครับ ชุดตัวล็อกข้างในนะครับ ตัว emblem นะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกอีกอันหนึ่งนะครับเนี่ยฮะชิ้นงานเป็นชิ้นงานแท้นะครับนะครับ ผมให้ดูว่ามัน made in มันจะระบุไว้เอ้ไปไหนเนี่ยชิบหายเปลี่ยนใหม่ก่อนไป หาไอ้ part ไม่เจอวะเดี๋ยวนะอ๋อเฮียแม่งมาอยู่นี้
เจอแล้วเริ่มใหม่ได้เลย
อ่าโอเค นี่นะครับ นี่นะฮะ ผลิตโดย เอส เอ็ม พี นะฮะ มีรายการนี่นะครับมาผมให้ชมนะฮะ มันจะมีติดไว้ตรงนี้ฮะ เดือนปีที่ผลิตนะฮะ ถ้าสังเกตง่ายๆนะฮะว่าเนื้อกระจังในส่วนของตัว Genuine Part เนี่ยจะเป็นพลาสติกดำด้านนะครับ จะไม่ใช่ดำเงานะฮะ เนื้อเกรดพลาสติกสวยงามมาก และที่สำคัญนะฮะ โครเมียมไม่มีลอกครับนะฮะใช้ไปยันลูกบวชเลยฮะลูกโตลูกบวชนะฮะลูกแต่งงานก็คุณภาพในส่วนของตัวโครเมียมเองของ Mercedes-Benz Original Part เนี่ยยังคงอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็คุณคุณที่ใช้รถ GLE นะฮะอยากได้ชิ้นงานแท้นะครับ ทางร้านมีสต็อกฮะไม่ต้องรอสั่งนะครับ ติดต่อนัดวันเวลาผมได้เลยนะฮะ ผมอยู่คอยดูแลการติดตั้งพาชมชิ้นงานนะฮะ แล้วก็ที่นี่มั่นใจได้นะครับว่าทั้งหมดที่เราขายเนี่ยเป็น Genuine Part เท่านั้นนะครับ มี Part Number มีเดือนปีที่ผลิต มีประเทศที่ผลิต มี Original Packing มาครบถ้วน ชัดเจนถูกต้องนะครับ นี่นะครับ ความงามของชิ้นงานแท้นะครับ วันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณครับ